นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดหรือวิทยุเดิมนะครับ Ford Focus นะครับปี 2012 ขึ้นมานะประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นวิทยุเดิมนะครับเดิมๆเลยนะครับ เริ่มต้นนะครับเราก็ต้องถอด น็อตนะครับ2ตัวที่อยู่ด้านล่างก่อนนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็น หัวจะป่า ตัวนี้นะครับ ก็จะใช้บล็อกนะ อาจจะ ยาวไป นี่นะครับ ออกมาแล้ว1ตัวนะครับ
ทำแปลกๆเนาะเดี๋ยวไปดึงสลักก่อนเนาะ พี่หนุ่ม ถ้ามันตีเนี่ยเอาส่งมาได้นะ
ตัวที่2นะครับ จากนั้นนะครับตัวหน้ากากเนี่ยเราก็สามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ต้องไปงัดข้างๆนะ เพราะว่า ถ้างัดเดี๋ยวมันจะเป็นรอยนะครับ เราก็แกะมาแบบนี้นะได้เลยนะครับ มันก็จะมีตัวล็อกต่างๆนะครับ 1 2 3 โอ้หลายล็อกเลยนะครับ แล้วก็ถอดปลั๊ก ถอดปลั๊กออกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดตัว วิทยุนะครับออกมา ตัววิทยุนะครับ มันก็จะ มีน็อตนะครับ
นี่ไงอยู่เนี่ย ไม่ฉีดตา
แล้วก็สามารถที่จะถอดออกมาได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีปลั๊กนะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะ
แล้วถ้าถามแบบ
ถอด
ให้ไปยืน
นี่ครับ
เอาโอเค ยืนแง่มือ โอเคโอเค อีกกล้องอะไรวะเนี่ย
นี่นะ นี่ก็ถอดเรียบร้อยนะครับ
ดีค่ะเดี๋ยวว่า
นี่ก็ต้องถอดจอบนออกมาด้วยนะครับ จอบนนะครับ จอบนก็ต้องถอดออกมาด้วยนะครับ ซึ่งตรงนี้ ต้องใช้ไขควงไขข้างบนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับเราก็ถอดวิทยุออกมาเรียบร้อยนะครับ พร้อมที่จะติดตั้งนะครับ จอ Android นะครับ ตัวใหม่ลงไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดตั้งแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ